Samsung Galaxy A3 ในปี 2021 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย Samsung Galaxy A32 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับจอใหญ่ขนาด 6.4 นิ้ว แบต 5,000 มิลลิแอมป์ แล้วก็กล้องหลังถึง 4 ตัวนะครับ ทางด้านล่างนั้นก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ มีรูลำโพง อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ขวามือล่าง ต่อมาก็จะเป็นไมค์ครับ แล้วก็ เป็นรู 3.5 นะครับสำหรับไว้เสียบหูฟังนะครับ ในส่วนของทางด้านซ้ายมือบนนะครับ ก็จะเป็น ถาดซิมครับผม การจัดวางกล้อง เป็นรูปแบบใหม่นะครับ เป็นอะไรที่แปลกตาแต่ว่ามีความสวยที่แตกต่างครับ เลนส์กล้องนั้น จะนูนออกมาจากตัวเครื่องเพียง 3 เลนส์นะครับ ซึ่งเลนส์บนสุดนั้น ก็จะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ เลนส์กลางคือ เลนส์หลักครับ หรือเลนส์ wide นั่นเอง ด้านล่าง จะเป็นเลนส์ depth นะครับ เป็นเลนส์เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ หน้าชัดหลังละลาย ส่วน ตัวที่อยู่ด้านบนของแฟลชก็คือเลนส์ macro นะครับ เป็นเลนส์ถ่ายระยะประชิดนั่นเอง สวยแปลกตาครับ แต่ว่า ดู clean ดีครับ ดูสะอาดดีนะฮะ ด้านหน้าจะใช้เป็นกระจก Gorilla Glass 5 นะครับ Gorilla Glass 5 เคยถูกใช้ในรุ่น Galaxy Note 9 นะครับ ก็เป็นวัสดุที่แข็งแรงครับ แล้วก็อยู่ในเกรดพรีเมียมเลย มาพร้อมกับ Android 11 นะครับ One UI เวอร์ชัน3.1 จอแสดงผลกว้างถึง 6.4 นิ้ว เป็นจอ Cinematic Display นะครับ อัตราส่วน 20:9 ส่วน สำหรับลูกเล่นใหม่ในรุ่น A32 นี้ก็จะเป็น จอที่มีอัตราการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็คือ 90 เฮิรตซ์ ของเดิมจะเป็น 60 เฮิรตซ์นะครับ ช่วยให้การดูภาพเคลื่อนไหวนั้น ดูลื่นไหล ไม่รู้สึกสะดุดตาครับ เป็นหน้าจอ Full HD Plus นะครับ อย่างในรุ่นที่ผมนำมาแสดงนี้ ตัวนี้จะเป็นความจุ 128 จิก และแรม 8 จิกนะครับ ซึ่งก็เป็น ตัวที่มีความจุสูงสุดเป็นรุ่นสูงสุดของ A32 นะครับ ซึ่งตัวนี้ตั้งราคาไว้ที่ 8,499 บาทเท่านั้นครับ ถือว่าทำไว้ถูกกว่ารุ่นเดิมมากๆนะครับ ของเดิมเนี่ย A31 เปิดตัวด้วยราคา 8,999 บาท ตัวนี้เปิดมาด้วยราคาที่ถูกกว่ากัน 500 บาท แถมได้สเปคที่ดีมากขึ้นครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเกี่ยวกับ ความลื่นไหลของตัวจอนะครับ เมื่อ เราเปิดหลายๆแอปพลิเคชัน และมีการใช้ภาพเคลื่อนไหว มีการสลับหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราลองไปต่อด้วยการถ่ายภาพกันเลยครับ ในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะครับ เลนส์หลักจะมีความละเอียดสูงสุดที่ 64 ล้านนะครับ ในตัวถัดไปก็จะเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียดที่ 8 ล้านครับ Ultra Wide เอาไว้ใช้ถ่ายคนพร้อมวิวหรือว่า ถ่ายครั้งเดียวสามารถเก็บองค์ประกอบของภาพได้เยอะมากๆนะครับ ส่วนตัวเลนส์ Depth จะอยู่ที่ 5 ล้านนะครับ หน้าที่เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ก่อนหน้านี้จะมี การใช้ชื่อว่า Live Focus นะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วใช้เป็นชื่อ Portrait และนี่คือภาพที่ได้จากการถ่าย Portrait นะครับ เรายังสามารถปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้นะครับ อย่างเช่นเราจะเพิ่มความเบลอของพื้นหลังของภาพ หรือต้องการที่จะตัดสีของฉากหลังออกไป หรือเปลี่ยนเอฟเฟกต์ เป็นแบบซูมก็ได้นะครับ ส่วนเลนส์ macro นั้นใช้ยังไง ลองดูตามนี้นะครับ หากเป็นเลนส์ปกติเวลาเราซูมเข้าไปใกล้ๆ สิ่งของ มันจะไม่สามารถโฟกัสได้นะครับ แต่ถ้าหากเป็นเลนส์ macro นั้น สบายมากครับ สังเกตนะครับ ตัว macro จะมีไกด์บอกเราอยู่ ว่าให้ถือให้อยู่ใกล้กับวัตถุประมาณ 3-5 เซนติเมตรนะครับ สังเกตไหมครับว่าสามารถถ่ายไปถึงฝุ่นได้เลยครับผม อันนี้สั่นไม่ใช่มือผมสั่นหิวข้าว เดี๋ยวเราจะมาสรุปจุดเด่นของ Galaxy A32 ให้ฟังอีกรอบนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือ CPU ครับ เป็น MediaTek Helio G80 นะครับ ได้ในเรื่องของการประหยัดไฟ และที่เด่นไปกว่าสิ่งอื่นนั้นก็คือตัวจอที่เป็น Gorilla Glass 5 ครับ ซึ่งมีความแข็งแรงที่สูงมากๆนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นแรกของตระกูล A เลยที่ใช้ วัสดุชิ้นนี้ครับ แล้วก็เป็นจอที่มี refresh rate ถึง 90 Hz นะครับ คุ้มในคุ้มครับ สเปคสูงขึ้น ราคาถูกลง Samsung ขายของถูกอีกแล้วครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ